สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับคุยให้จบข่าวกับผมอดีนันท์เหมือนอย่างครับเรื่องราวของสถานการณ์โควิดในวันนี้นะครับประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการที่มีคนไปฉีดวัคซีนสลับเข็มสลับยี่ห้อเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่2แอสตราเซเนกาและปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเสียชีวิตนะฮะวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแถลงข่าวเรื่องนี้และก็มีการตอบคำถามด้วยว่ายังควรจะใช้สูตรนี้ต่อไปหรือไม่เดี๋ยวมาดูคำอธิบายนะครับว่าอย่างไรแล้วก็อีกประเด็นใหญ่ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือการที่มีคุณหมอระดับบุคคลสำคัญซึ่งอยู่ในแวดวงนี้แหละฮะออกมาใช้คำว่ากราบขออภัยประชาชนที่จัดหาวัคซีนล่าช้าในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็พูดถึงแผนงานในอนาคตว่าหลังจากนี้ทำด้วยสปีดความเร็วสุดๆแล้วจริงๆคืนนี้ติดตามนะฮะประเด็นนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะคุยกันก่อนอื่นไปดูข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับมีรายงานผู้ที่ติดเชื้อเข้ามานะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขสูงมากๆนะครับ 13,000 กับ 2 รายเป็นผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับขณะเดียวกันมีคนที่หายป่วยกลับบ้านได้ 8,248 ราย ส่วนต่างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 5,000 นะฮะนี่คือคนที่ป่วยใหม่และต้องเข้าไปในระบบการรักษาเพิ่มเติมขณะที่คนที่รักษาตัวอยู่ในระบบตอนนี้ 131,411 ราย แยกเป็นรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 74,168 รายแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสนาม 57,243 รายเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนัก 3,786 รายและใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ 879 รายครับขณะที่คนที่เสียชีวิตวันนี้ ตัวเลขทะลุร้อยนะฮะเสียชีวิตใหม่ 108 ราย เป็นคนที่มีอายุตั้งแต่ 25 ถึง 96 ปีนะครับเป็นเพศชาย 59 เพศหญิง 49 อยู่ในกทม 40 แล้วก็เป็นจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มอื่นๆอีก 25 4 จังหวัดภาคใต้อีก 17 นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเจาะจง 13 จังหวัดนี้เป็นพิเศษนะฮะเพราะรวมๆกันแล้วกลุ่มนี้ก็เกินครึ่งไปเยอะเลยขณะที่คนที่เสียชีวิต 68% เป็นคนที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคุณผู้ชมฮะ ฉีดวัคซีนเนี่ยมีตัวเลขเพิ่มเข้ามา 257,876 โดสนะครับที่เป็นการฉีดเพิ่มเติมเป็นเข็มแรกประมาณ 200,000 กว่าและเข็มที่ 2 30,000 กว่ายอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 14,800,000 โดสด้วยกันนะครับ ขณะที่เรื่องใหญ่จากการแถลงข่าวของศบคในวันนี้นะครับคุณหมอพิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคได้มีการแถลงถึงมาตรการที่จะมีการเพิ่มเติมในจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มครับคุณผู้ชมครับ จังหวัดสีแดงเข้มก็คือกรุงเทพมหานครสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลาชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยา คือเดิมเนี่ยมันก็มีข้อห้ามบางอย่างห้ามมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการตั้งด่านตรวจต่างๆ ปรากฏว่ามาตรการยังใช้ไปไม่ถึง7วันเลย คือก่อนหน้านี้เขาประเมินว่า7วันปุ๊บเขาจะมีการปรับสักทีหนึ่งอันนี้ไม่ถึง7วันปรับเลยฮะมีการเพิ่มกิจการอีก10อย่างที่เขาให้ปิดเพิ่มเติม ประกอบไปด้วยสนามกีฬาทุกประเภททั้งในร่มและกลางแจ้งสนามกอล์ฟก็ด้วยสนามฟุตบอลก็ด้วย2คือสระว่ายน้ำให้ปิดทั้งหมด3คือลานกีฬา4ศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุม5ศูนย์การเรียนรู้6ห้องสมุดสาธารณะ7พิพิธภัณฑ์และโบราณสถาน8ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก9ร้านตัดผม10สวนสาธารณะ นี่คือ10กิจการกิจกรรมใน13จังหวัดที่ต้องปิดเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับ กรณีของร้านตัดผมฮะเมื่อวานผมทิ้งค้างเอาไว้ในกรณีของกรุงเทพมหานครที่เขาตอบไม่ได้สักทีว่าตกลงเขาจะปิดหรือไม่ปิดปรากฏว่าวันนี้โฆษกกรุงเทพมหานครคุณพงศกร ขวัญเมือง บอกว่าที่ผ่านมากรุงเทพไม่ได้สั่งปิดนะฮะร้านตัดผมบางร้านอาจจะไม่แน่ใจผู้อำนวยการเขตบางที่อาจจะสั่งปิดไปเองปรากฏว่ากทมยืนยันว่าไม่ได้สั่งปิดแต่วันนี้ทันทีที่มีคำสั่งของส่วนกลางคือศบคมา ก็แปลว่าต้องปิดฮะใน13จังหวัด ผมไปเช็คกระแสมาหลายคนก็บ่นว่าโอ้โหปิดแบบนี้แล้วเขาจะว่ายังไงแต่ถ้าไปดูใน9กิจการกิจกรรมซึ่งทางรัฐบาลเขาบอกจะเยียวยาปรากฏว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งคือกิจการบริการด้านอื่นๆมันรวมไปถึงสปาร้านแต่งผมร้านตัดผม ทำเล็บมือเล็บเท้าก็แปลว่าตัดผมจะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการเยียวยาด้วยถ้าเป็นไปตามนี้นะฮะเดี๋ยวรอข้อมูลเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ถามว่าถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเรื่องของร้านตัดผมมันเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยฮะว่าล็อกดาวน์ปุ๊บต้องล็อกร้านตัดผมด้วยปีที่แล้ว ร้านตัดผมปิดไปทั้งหมด1เดือนกับ1อาทิตย์ฮะ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะว่าอย่างไรแต่ว่าประกาศณปัจจุบันคือจะมีผลทั้งหมด14วันเป็นต้นไปถ้านับจากวันที่ประกาศมีผลก็น่าจะไปตกสักประมาณวันที่2หรือวันที่3เดือนหน้าก็น่าจะเปิดได้ซึ่งเดี๋ยวก็ติดตามกันดูนะฮะว่าเขาจะมีการขยายอะไรหรือเปล่าขณะเดียวกันวันนี้ยังมีการประกาศเพิ่มเติมส่วนที่เปิดได้เป็นกรณีพิเศษ มีสถานรับเลี้ยงเด็ก ในเฉพาะโรงพยาบาลแล้วก็กรณีที่รับเลี้ยงเด็กระยะยาวสถานดูแลผู้สูงอายุกรณีที่รับไว้ค้างคืนเป็นปกติและตลาดนัดให้เฉพาะส่วนที่ขายอาหารหรือวัตถุดิบเพื่อการบริโภคเท่านั้นนี่คือการประกาศเพิ่มเติมจากศบคนะครับคุณผู้ชมครับ จากเรื่องของศบคไปต่อกันที่เรื่องของวัคซีนฮะประเด็นที่ผมตั้งโจทย์เอาไว้ก็คือ การสลับวัคซีนซึ่งเริ่มต้นอย่างเป็นทางการสัปดาห์นี้เข็มแรกใครเคยฉีดซิโนแวคเข็ม2เขาจะให้ท่านฉีดแอสตราเซเนกาเพราะเขาบอกว่ามันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีกว่ารับมือเจ้าเดลต้าหรืออินเดียได้ดีกว่าปรากฏว่าที่ประจวบคีรีขันธ์เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะกรณีที่มีคุณครูท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูที่สอนพิเศษเนี่ยและก็ใช้บ้านเป็นสถานที่สอนชื่อว่าคุณครูพงพักศรัทธาโสพลอายุ39ปี คุณครูกับสามี เคยฉีดซีโนแวคมาก่อน แล้วพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็ตามไปฉีดคราวนี้เป็นฉีดแอสตราเซเนกาปรากฏว่ากลับมาบ้านก็มีอาการไข้ทั้งคู่ฮะนิดหน่อย สามีก็ดูแลลูกอยู่ข้างล่างภรรยามีอาการเยอะหน่อยก็ขอไปค้างพักผ่อนอยู่ข้างบนปรากฏว่าสามีขึ้นไปดูอีกทีภรรยาเสียชีวิตแล้วนะครับเขาก็คลางแคลงใจฮะเพราะว่าฉีดมาได้เพียงแค่วันเดียวเนี่ยแล้ววันรุ่งขึ้นก็เสียชีวิตแบบนี้สามีบอกว่าตัวของภรรยามีโรคประจำตัวคือความดันและกินยาความดันอยู่แต่ ตอนจะไปฉีดวัคซีนแบบสลับเข็ม ถามคุณหมอแล้วว่า กินยาความดันอยู่ป่วยแบบนี้ฉีดได้ไหม คุณหมอยืนยันว่าฉีดได้เพราะฉะนั้นเขาก็ฉีดแต่พอฉีดเสร็จเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นี่ฮะเขาบอกว่าความเชื่อมั่นแน่นอนมันมีปัญหาแน่นอนต่อระบบที่ว่านี้อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับวันนี้คุณหมอโสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้มีการแถลงข่าวในประเด็นนี้ด้วยนะฮะกรณีที่มีการฉีดวัคซีนสลับเข็มและเสียชีวิตคุณหมอบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปแล้วรวม 14.8 ล้านโดส มีคนที่มีรายงานเสียชีวิตที่โยงไปถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย229 ราย ก็คิดเป็น 16 คนต่อ 1 ล้านคน แต่คุณหมอบอกว่าผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบทั้งหมดแล้วฮะ 229 รายที่ตรวจสอบเสร็จไปหมดแล้ว ไม่พบสาเหตุจากวัคซีนโดยตรงเลยเป็นกรณีที่มีโรคประจำตัวร่วมเช่นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองและก็มีบางส่วนที่ยังพิจารณาไม่เสร็จอันนี้ก็ว่าไป กรณีของคุณครูผู้หญิงอายุ 39 ปีคุณหมอโสภณก็บอกว่าเข็มแรกไปฉีดซิโนแวค 28 มิถุนายนเข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา 19 กรกฎาคม ซึ่งกรณีของ คุณครูผู้หญิงเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะฮะเป็นรายแรกที่ฉีดสลับเข็มแล้วมีการเสียชีวิตแบบนี้มีการส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าและจะทราบผลในเร็ววันนี้แต่เบื้องต้นคุณหมอก็ยืนยันว่าวัคซีนทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็นซิโนแวค และกรณีแอสตราเซเนกามีความปลอดภัยสูงมากแต่กรณีฉีดสลับชนิดและมันมีปัญหาก็ต้องตรวจสอบนะครับฟังคุณหมอโสภณครับ
เอกสารคือท่านจะต้องมีเอกสารนะครับ
ที่จะสรุปเบื้องต้นก็คือว่า วัคซีนทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นวัคซีนที่ได้ พิสูจน์แล้วว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับจากการที่เราฉีดมาเนี่ย10 กว่าล้านโดสนะครับ เป็นวัคซีนซิโนแวคประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็แอสตราเซเนกาครึ่งหนึ่งนะครับเพียงแต่ในรายนี้เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครั้งที่ 1 เป็นวัคซีนซิโนแวคแล้วก็ครั้งที่ 2 เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็มา เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตนะครับซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน รายละเอียดนะครับที่เป็นผลการชันสูตรนะครับก็จะนำมา เรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับนี่ฮะคุณหมอว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นก็ตามที่รายงานไปแบบนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่นักข่าวถามคุณหมอโสภณก็คือว่าเรื่องของแผนการฉีดวัคซีนหลังจากนี้มันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่าเพราะว่าดูบางวันมันหลักหมื่นบางวันมันหลักแสนคุณหมอบอกว่าถ้าดูข้อมูลรวมๆและเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยถือว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนฮะเดือนหนึ่งยังฉีดได้ประมาณ9ล้านโดสด้วยกันเรื่องแผนการฉีดไม่ห่วง มีกรณีเรื่องของการจัดหาวัคซีนนี่แหละฮะที่จะต้องจัดหาให้ได้เดือนละ10ล้านโดสเพื่อให้การฉีดมันเป็นไปตามแผนที่ว่านี้ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล คุณหมอก็มีการ ร่วมแถลงข่าวด้วยแต่ว่าเป็นลักษณะการยิงภาพวิดีโอมาในงานแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็มีการอธิบายเรื่องของการฉีดวัคซีนสลับเข็มเนี่ยว่ามันจะมีผลยังไง คุณหมออธิบายบอกว่าเรื่องของการทำงานของวัคซีนต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันจะอาศัยการทำงานของเม็ดเลือดขาวแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะ มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มเม็ดเลือดขาว T เซลล์กับอีกกลุ่มคือเม็ดเลือดขาว B เซลล์ภาพมันอาจจะแตกนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนที่คุณหมอถ่ายทอดสดมามันดูผ่านจอคุณผู้ชมดูทางขวาก่อนฮะไอ้ทางขวาเนี่ยเขาเรียกว่า B เซลล์ คุณหมอบอกว่า B เซลล์เนี่ยลักษณะการทำงานก็คือเมื่อไวรัสเข้าไปในร่างกายมันจะไปกระตุ้นการทำงานของ B เซลล์และ B เซลล์จะสร้างแอนติบอดีแอนติบอดีมันจะไปหุ้มไวรัสไม่ให้ติดเชื้อในเซลล์ ถ้าผมต่อยอดจากคุณหมอคือถ้าเป็นฟุตบอลมันคือเน้นเกมรับฮะอันนี้มันจะไปหุ้มไม่ให้ไวรัสมันเข้าไปติดเชื้อในเซลล์ ขณะที่ไอตัวทางซ้ายคุณหมอบอกว่าเขาเรียกว่า T เซลล์ถ้ามีการติดเชื้อไวรัสแล้วมันจะไปฆ่าเซลล์ที่ติดเชื้อ ผมก็ต่อยอดว่าอันนี้น่าจะเป็นลักษณะเกมรุก แบบฟุตบอลนะฮะ ทีนี้คนที่ฉีดซิโนแวคเข้าไปมันจะเป็นทางขวาคุณผู้ชมฮะมันออกไปในเชิงรับ แต่ถ้าคุณฉีดทางซ้ายมือเป็นวัคซีน mRNA หรือว่า Viral Vector ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกามันจะเป็นทางซ้ายฮะมันจะไปกระตุ้น T เซลล์คือเกมรุกคุณหมอก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉีดซิโนแวค ซึ่งมันเป็นเชิงรับไปแล้วเนี่ยถ้าฉีดเข็มที่2เป็นแอสตราเซเนกามันคือจะไปกระตุ้น T เซลล์ซึ่งเป็นเชิงรุกเพราะฉะนั้นมันจะทำงานด้วยกันได้ดีขึ้นลักษณะแบบนี้อันนี้คุณหมอก็ว่ามาส่วนกรณีคนฉีดแอสตราทั้ง2เข็ม แอสตรากับไฟเซอร์โมเดอร์นา มันกระตุ้นทั้ง2อย่างฮะมันกระตุ้นทั้ง T เซลล์ซึ่งเป็นฝ่ายรุกและ B เซลล์ซึ่งเป็นฝ่ายรับแต่ถ้าฉีดซิโนแวคมันกระตุ้นฝ่ายรับอย่างเดียวมันไม่กระตุ้นฝ่ายรุกเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลทำไมจะต้องมาฉีดผสมกันแบบนี้กรณีฉีดแอสตรามันจะได้ทั้ง2แบบแต่มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาฮะฉีดเข็ม2เร็วไปภูมิมันก็ขึ้นน้อยคุณหมอบอกว่ามีการทดสอบว่าฉีดห่างกัน6สัปดาห์ประสิทธิภาพมัน 55% ถ้าห่างไป8สัปดาห์มันขึ้นมา 60% ห่างไป 9-11 สัปดาห์มันขึ้นมา 64% ถ้าห่างกันมากกว่า12สัปดาห์มันขึ้นไป 81% เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมแอสตราเซเนกาเข็ม 2 เขาถึงต้องห่างไปประมาณ 3 เดือนเกือบ 4 เดือน ถึงจะต้องฉีดแบบนี้ และคำถามสำคัญฮะพอมันมีเหตุคนเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนไข้ ยังควรทำหรือไม่ ฟังคุณหมอประสิทธิ์อธิบายนะครับ
ส่วนกรณีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ดีเบาโรคที่โรคทั้ง7โรคก็ดีการตั้งครรภ์ก็ดีโดยเฉพาะการตั้งครรภ์ที่เกิน12สัปดาห์ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามของการฉีดวัคซีนไข้แบบนี้เลยครับก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเอาสูตรนี้เข้ามาเนี่ยมีผู้ที่ฉีดวัคซีนไข้แบบนี้ไปประมาณ1,000 กว่ารายแล้วซึ่งความปลอดภัยสูงมากนะครับเพราะเราไม่ได้มีรายงานอะไรต่างๆเข้ามาจนถึงณวันนี้ผมก็จะว่าเป็น น่าจะ ตัวเลขหลายๆพันหรือไม่ก็เป็นหมื่นรายแล้วที่มีการฉีดไข้แบบนี้แล้วก็จนถึงณวันนี้ก็ยังไม่พบว่า ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะแตกต่างไปจากการฉีดแบบประเภทเดียว จริงๆบางคนเนี่ยฉีดแอสตราเซเนกาโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวฉีดแอสตราเซเนกาแล้วบางทีจะมีอาการไม่พึงประสงค์มากหน่อยแต่บางทีฉีดไข้โดยเฉพาะยิ่งเข็มแรกที่เป็นไซโนแวคส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการไม่พึงประสงค์มากมายซะด้วยซ้ำกลับน้อยลงซะด้วยซ้ำนั้นโดยปัจจุบันตอนนี้ผมถือว่าข้อมูลที่มีในเวลานี้ในประเทศไทยปลอดภัยอาการไม่พึงประสงค์ไม่น่าจะเพิ่มขึ้น เราคงจะต้องเก็บตัวเลขเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจนถึงโดยเพียงรายที่เสียชีวิตนี้เพื่อจะได้กลับมาทำให้สังคม เข้าใจและก็มั่นใจกับรูปแบบของการฉีดไข้แบบนี้ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือมุมมองของคุณหมอประสิทธิ์ถ้าฟังแบบนี้ก็แปลว่า วัคซีนไข้ ยังฉีดได้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือว่าสตรีตั้งครรภ์ถ้าเข้าเกณฑ์คุณหมอแนะนำว่ายังต้องไปฉีดวัคซีนแบบนี้ต่อไปนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งเรื่องของกรณีฉีดวัคซีนไข้แล้วมีผู้เสียชีวิต ทีนี้ประเด็นเรื่องของการจัดหาวัคซีนล่าช้าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะนะฮะวันนี้คุณหมอสองท่านคุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์กับคุณหมอนครเปรมศรีออกมาแถลงข่าวก็งานเดียวกับคุณหมอโสพลที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ลักษณะสไตล์การแถลงข่าวก็จะต่างกันนิดนึงฮะคุณหมอสุภกิจคนที่เห็นในภาพก็ยังยืนยันว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกเพราะถ้าคุณมาวิจารณ์ตอนหลังมันเหมือนเปิดถ้วยไฮโลเนี่ยนะฮะมาแทงก็รู้อยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ณนาทีนั้นมันต้องประเมินอีกแบบหนึ่งคุณหมอบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าใจแหละว่าประชาชนรอวัคซีนแล้วเมื่อไม่มาอย่างใจก็อาจจะรู้สึกโกรธแต่กรณีที่ไปโยงว่าเป็นการทุจริตเรื่องเงินทอนเนี่ยอันนี้ไม่เป็นธรรมคุณหมอยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอน ฟังคุณหมอในประเด็นนี้ก่อนนะครับ
ส่วนหนึ่งเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่อาจจะยังรอคอยวัคซีนอยู่นะครับ ประเด็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลบางอย่างที่ได้มีการพูดกันเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับเช่นเราไม่มีระบบกลไกที่ดีในการ จัดหาวัคซีนบ้างอะไรบ้างทำงานแบบไม่ มีหลักการมีระบบบ้างนะครับแล้วก็อยากจะเอาวัคซีนใดมาก็ไปหยิบมา วัคซีนมีคุณภาพไม่มีคุณภาพก็สารพัดที่จะพูดนะหลายเรื่องเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับผู้ทำงานนะคนที่กำลังทำงานอยู่อย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับ เมื่อสิ่งที่เราดำเนินการไม่เป็นไปตามสิ่งที่ท่านคาดหมายหรือท่านประสงค์จะให้เป็นเนี่ยท่านจะโยนข้อหาเรื่องการทุจริตนะครับเรื่องการมีเงินทอนเรื่องอะไรทั้งหลายมาซึ่งอันนี้ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนะครับขอยืนยันว่าภายใต้การกำกับดูแลของท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เรายืนยันว่าขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทั้งกระทรวงเนี่ย ตรวจสอบได้นะครับเราไม่มีเรื่องของการทุจริตโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ ขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ
ครับนี่ฮะทีนี้มันก็มีคำถามนะฮะบอกว่าอ้าวถ้าจะให้คนเขาสบายใจก็เปิดรายละเอียดสัญญาอะไรต่างๆให้หมดสิแต่คุณหมอก็บอกฮะว่าการเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยเขาจะทำสัญญาให้ไม่เปิดเผยข้อมูลเรื่องของราคาเรื่องคุณสมบัติเพราะเขาต้องไปขายประเทศอื่นด้วยคุณหมอยกตัวอย่างบอกว่ามันเคยมีกรณีที่ว่าเราขอแอสตราเซเนกาล็อตแรกๆมาและเขาจะตัดยอดจากทวีปยุโรปส่งมาให้เราปรากฏข่าวรั่วออกมาก่อนบริษัทแม่เขาเลยไม่ส่งมาให้คุณหมอยืนยันแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็บอกว่าบางอย่างมันเปิดเผยก่อนไม่ได้ส่วนการเจรจาเข้าโควัคคุณหมอยืนยันว่าตอนนั้นคุณหมอก็อยู่ในคณะทำงานด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ทิ้งโควัคยังมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องแต่คุณหมอก็บอกเช่นเดียวกันว่าแม้กระทั่งโควัคก็ยังไม่สามารถจัดหาวัคซีนได้มากตามแผนที่วางเอาไว้ก็พลาดเป้าไปค่อนข้างเยอะตลาดวัคซีนยังเป็นของผู้ขายอยู่การจะจัดหาต่างๆก็ยังไม่ได้ง่ายกันมากนักนะฮะแล้วก็ประเด็นที่ผมบอกเอาไว้นะฮะคุณหมอยืนยันว่าการฉีดวัคซีนในประเทศไทยไม่ได้น้อยหน้าในต่างประเทศเลยการมาวิพากษ์วิจารณ์ภายหลังก็เหมือนกับคนเปิดถ้วยไฮโลและแทง และคุณหมอก็ยังยืนยันว่าซีโนแวคนี่แหละที่ผ่านมามันช่วยเราไว้ได้เยอะในการระบาดรอบก่อนหน้านี้ครับ
ขอให้เชื่อมั่นในทีมที่เราทำงานนะครับว่าเรา ทำงานบนหลักฐานวิชาการและในทางการบริหารนะครับ ข้อแนะนำใดๆก็ตามที่ท่านมีให้เรานะครับในทางที่จะเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงการทำงานเราน้อมรับนะครับ เพียงแต่ว่าข้อแนะนำบางอย่างเนี่ย ลักษณะที่เหมือนภาษาไฮโลบอกว่าเปิดถ้วยแทงนะครับคือ ออกเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรแล้วท่านก็ มาวิจารณ์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงสถานการณ์ในวันที่เราตัดสินใจ ล่วงหน้านะครับหลายเรื่องเนี่ยเราไม่อาจคาดการณ์ได้ในบางเรื่องบางราวนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ที่มีการโจมตีเรื่องของวัคซีนซิโนแวคเนี่ยนะครับ ถ้าเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยเราไม่มีซิโนแวค ฉีดให้ประชาชนจะเกิดอะไรขึ้นนะท่านแล้ววันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าคนที่ได้รับซีโนแวคครบ2เข็มจำนวนมากเนี่ยครับก็ไม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะครับต่างกับคนที่ไม่ยอมฉีดนะครับก็เห็นค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ พิจารณาโดย ท่วนทีนะครับพวกเราทั้งหมดเนี่ยพร้อมที่จะทำงานหนักนะครับเพื่อให้ได้วัคซีนมาตามที่ควรจะเป็นมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ฮะเมื่อสักครู่คือคุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะบุคลิกการชี้แจงก็จะเป็นแบบหนึ่งขณะที่คุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติอันนี้ก็จะชี้แจงอีกสไตล์หนึ่ง คุณหมอนครบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้พยายามติดต่อผู้ผลิตวัคซีนตั้งแต่ตอนที่เขายังวิจัยไม่เสร็จด้วยซ้ำไปแล้วก็พยายามหาช่องทางในการเจรจาซื้อวัคซีนล่วงหน้าที่สุดแล้วก็ได้มาซึ่งแอสตราเซเนกา61 ล้านโดสจากการทำสัญญา2ครั้งแต่ทีนี้คุณหมอก็ยอมรับฮะการจะตัดสินใจเอาวัคซีนตัวไหนเนี่ยมันมีขั้นตอนแม้ว่ากรมควบคุมโรคกับสถาบันวัคซีนแห่งชาติจะเป็นหัวหอกไปเจรจาแต่กลับมามันมีคณะกรรมการมันมีขั้นตอนต่างๆแล้วตอนที่จะลงนามเนี่ย เรื่องของสัญญาต่างๆต้องส่งให้หน่วยงานทางกฎหมายเขาตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ยอมรับว่า มันมีขั้นตอนในการดำเนินการจริงๆฮะระบบราชการไทยการจัดหาวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่คิดว่าควรจะเป็นไปได้ และประโยคสำคัญจากคุณหมอในวันนี้ก็คือ กราบขออภัยพี่น้องประชาชนฮะ ที่ช่วงที่ผ่านมาหาวัคซีนในจำนวนที่ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ครับ
ก็ทุกอย่างก็เมื่อจำเป็น ในการดำเนินงานของภาครัฐที่จำเป็นต้องมีระบบ ระเบียบที่เกี่ยวข้องก็จำเป็นต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับก็เป็นที่มาที่ เกิดความ รับรู้ว่าการดำเนินการที่เราจัดหาวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่ คิดว่าควรจะเป็นได้นะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดที่มีแต่ก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับที่ทาง สถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยแม้ว่าจะได้พยายามเต็มที่แล้วก็ยังได้จัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดครับการระบาดของโรคโควิด -19 เราไม่เคยประสบพบเจอกันมาก่อนนะครับรวมทั้ง สถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของไวรัสนี่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะ คาดหมายได้ล่วงหน้านะครับเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการระบาดของโรครวดเร็วและก็รุนแรง กว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้วนะครับก็ทำให้การจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์ก็ต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะคุณหมอนครคือช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเราดูกรณีของคุณหมอนครนะฮะเราก็จะเห็นจังหวะของคุณหมอว่า ก่อนหน้านี้วันศุกร์นู้นคุณหมอก็เป็นคนแรกที่ออกมาบอกว่าแอสตราเซเนกาส่งให้เราได้แค่เดือนละประมาณ 5-6 ล้านโดสไม่ได้ถึง10 ล้านตามที่เราตั้งใจเอาไว้และก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณหมอออกมาบอกกราบขออภัยประชาชนส่วนที่จะทำต่อไปในอนาคตข้างหน้านะฮะคุณหมอยืนยันบอกว่าปีหน้า จะไม่มีช้าแบบนี้แล้วฮะตอนนี้จองของปีหน้าแล้วจองวัคซีนรุ่น2ซึ่งจะพัฒนาเพื่อสู้กับไวรัสกลายพันธุ์เนี่ยคุณหมอบอกว่าเราจองไปเรียบร้อยแล้วและก็ตั้งเป้าว่าจะได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกก็คือมกราคมกุมภามีนาจะไม่ต้องรอช้าแบบนี้อีกแล้วนะฮะนี่คือทิศทางที่จะเกิดขึ้นต่อไปในเรื่องของวัคซีนสไตล์การชี้แจงก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยสำหรับคุณหมอทั้งสองคนนะครับเอาละฮะคราวนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันบ้างนะครับกีฬาโอลิมปิกเกมส์เริ่มต้นแล้วนะฮะบางประเภทแข่งไปแล้วแต่ว่าหลายคนยังห่วงเรื่องของโควิดว่าจะทำให้โอลิมปิกไปรอดหรือเปล่าติดตามได้จากคุณเอ็มธนรัตน์ครับ
ครับสวัสดีนะครับฝ่ายจัดเองกังวลเรื่องของการระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่สามารถควบคุมการระบาดได้นะครับยอมรับนะครับว่าไม่ปฏิเสธที่จะยกเลิกการจัดงานนะครับ โดยที่นายโทชิโร่ มูโตะครับประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 หรือว่าโตเกียว 2020 นะครับระบุว่าจะคอยจับตามองจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 และไม่ปฏิเสธการหารือสำหรับการยกเลิกหากว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ครับขณะเดียวกันนะครับแม้ว่างานโอลิมปิกเกมจะเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับและจะมีพิธีเปิดในวันศุกร์นี้แต่ว่ากระแสต่อต้านการจัดงานยังคงรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อ โควิด -19 นะครับที่เกี่ยวข้องกับงานทั้งหมด 71 คนแต่ว่าฝ่ายจัดเองยืนยันว่าการจัดครั้งนี้จะไม่เป็น super spreader และเป็นจุดคลัสเตอร์แพร่ระบาดโควิด -19 อย่างแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่กรุงโตเกียวทางการได้ประกาศภาวะฉุกเฉินครับและได้เชิญผู้จัดงานนั้นไม่อนุญาตให้ผู้ชมเข้ามาดูการแข่งขันได้โดยถึงแม้ว่าพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นอีก2วันข้างหน้าแต่ได้เริ่มมีการจัดการแข่งขันกีฬาบางประเภทไปแล้วแหละครับยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อนายทีดอส เกเบเยซุสนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ครับ เขาไปกล่าวในงานประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกสากลวันนี้ครับที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าโลกกำลังล้มเหลวนะครับในการหยุดยั้งโควิด -19 และความไม่เท่าเทียมของการกระจายวัคซีนและยังเสี่ยงที่จะเกิดภาวะวิกฤตที่เลวร้ายขึ้นไปอีกแต่ยังหวังว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้อาจเป็นสารแห่งความหวังนะครับให้โลกที่เหนื่อยล้าจากโรคระบาดได้ นายทิดอสเนี่ยกล่าวอีกว่ามีเพียงแค่10ประเทศเท่านั้นที่ฉีดวัคซีนต้านโควิดไปได้แล้ว 75% พร้อมกับย้ำให้ทุกประเทศฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้ได้ 70% ของประชากรของตนเองภายในกลางปีหน้าครับโดยที่กีฬาโอลิมปิกเกม 2020 นะครับที่ถูกเลื่อนออกมาเพราะเหตุแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นการแข่งขันบางรายการได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างที่เรียนไปนะครับพิธีเปิดจะมีวันศุกร์นี้นะครับวันที่ 23 กรกฎาคมครับ มาดูที่จีนกันต่อนะครับสถานการณ์น้ำท่วมในจีนแม้แต่ผู้นำของจีนยอมรับนะครับว่าเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะครับและมีการอพยพผู้คนมากกว่า 200,000 คนครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับประกาศถึงสถานการณ์น้ำท่วมหนักในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน ว่ารุนแรงนะครับเขื่อนบางเขื่อนเนี่ยพังจนแทบเกิดความเสียหายหนักเกิดความสูญเสียต่อทรัพย์สินและชีวิตตอนนี้สถานการณ์อยู่ในภาวะวิกฤตครับมีรายงานว่าทั้งมณฑลเหอหนานเนี่ยอพยพผู้คนฉุกเฉินเพื่อหนีน้ำท่วมกว่า 200,000 คนเมื่อเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นหลังจากที่เขื่อนหลายแห่งเนี่ยแตกนะครับน้ำในแม่น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเมืองขณะที่มีชาวเมืองได้รับผลกระทบอีก 36,000 คนด้วยกันโดยที่นักอุตุของจีนนะครับระบุว่าฝนที่ตกลงมาในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงขณะนี้ครับหนักที่สุดในรอบ 1,000 ปีและหากนับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาถึงวันอังคารนะครับฝนที่ตกลงมาถึงเมืองเจิ้งโจวเมืองเอกของมณฑลเหอหนานมีปริมาณมากถึง 617.7 มิลลิเมตรนะครับค่าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยอยู่เพียงแค่ 640 มิลลิเมตรเท่านั้น ระดับน้ำที่สูงขึ้นนะครับทำให้ทางการต้องระงับบริการรถบัสซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคนจำนวนมากต้องหันไปใช้รถไฟใต้ดินนะครับกระทั่งมีผู้เสียชีวิตไป 12 รายเพราะว่าน้ำท่วมรถไฟใต้ดินยังดีที่สามารถช่วยเหลือมาได้อีก 500 คนได้อย่างปลอดภัยนะครับ ปิดท้ายกันยังอยู่ที่จีนนะครับเมื่อเว็บไซต์ Global Times รายงานว่า มีวัยรุ่นบาสจีนชื่อว่าจางจื้อหยูวัย 14 ปีคนนี้ครับอยู่ที่ซานตงครับเขาสูงถึง2เมตร26เซนติเมตรนะครับแล้วก็ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์มากเขาเนี่ยสูงเกือบเท่าเหยาหมิงอดีตสตาร์บาสของจีนนะครับเหยาหมิงสูงถึง229เซนติเมตรสูงกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันครับตอนป .1 เนี่ยเธอสูง160เซนติเมตรนะครับพอมาอยู่ป .6 เนี่ยสูงถึง2เมตร11เซนติเมตรเข้าไปแล้วครับจางเนี่ยเกิดในครอบครัวนักบาสเกตบอลนะครับทั้งพ่อและแม่เล่นบาสนะครับเป็นอดีตทีมชาติด้วยกันทั้งคู่และยังคาดเดานะครับว่าตอนนี้เธออายุ 14 ปีครับสูงขนาดนี้ถ้าเกิดว่าอายุ 20 จะสูงขนาดไหนครับ บาสนะครับถือว่าเป็นกีฬาที่จีนนั้นหวังเหรียญเหมือนกันนะครับ
ครับนึกไม่ออกฮะตอนแบ่งทีมกันเล่นเนี่ยเพื่อนจะทำยังไงฮะ
<laughs> ใช่ ครับ
ทุกคนคงจะอยากอยู่ทีมเดียวกับเธอแน่นอนนะครับ
เห็นในภาพเลยก็ชัดเจนเลยฮะว่าโอ้โหมันสู้กันไม่ได้จริงๆนะฮะ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณเอ็มครับทีนี้กลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ชมครับควันหลงการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เป็นการประชุมแบบ video conference นะครับก็คืออยู่ตามที่ตั้งของแต่ละคนปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาคำถามของผู้สื่อข่าวมาอ่านแล้วก็บอกดูถามแบบนี้จะให้ตอบยังไงผมไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทุกคนช่วยกันทำงานผมไม่คิดว่าเป็นเวลาของการเล่นการเมืองนะแต่ถ้าท่านจะออกจากผมก็แล้วแต่ผมจะทำงานของผมต่อไปผมไม่ทิ้งคุณพวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจนี่ฮะเมื่อวานมีตัดพ้อด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันวันนี้ฮะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านนี้ฮะคุณจุรินทร์บอกว่าเห็นใจท่านนายกต้องทำงานหนักต้องแบกรับทุกปัญหาขอยืนยันว่าประชาธิปัตย์ไม่พูดมากตรงไปตรงมามุ่งมั่นทำหน้าที่เต็มความสามารถนักข่าวถามตกลงจะอยู่หรือจะไปฮะคุณจุรินทร์บอกว่าได้เคยตอบเรื่องนี้ไปแล้วไม่ต้องตอบซ้ำแล้วนี่คุณจุรินทร์นะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินตอบว่าไม่เคยคิดครับแน่นอนว่าพรรคภูมิใจไทยยังคงมั่นคงเหนียวแน่นอยู่ร่วมรัฐบาลจนครบวาระ ขณะที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคชาติไทยพัฒนารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่า จะอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปนะครับสรุปแล้วไม่มีใครทิ้งลุงตู่ฮะจะยังอยู่กับลุงตู่ต่อไปนะครับนี่คือคุยให้จบข่าวในค่ำคืนวันนี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนคืนพรุ่งนี้พบกันใหม่ 23 นาฬิกาสวัสดีครับ